เจ้าเซียร่ากับซาฮาร่าขวัญใจของคนไทยในช่วงเวลานี้
อืม ๆ
ซึ่งเป็นสุนัขกู้ภัยที่ไปช่วยหาผู้ประสบภัยที่ตุรกีเหมือนกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เป็นห่วงว่าเจ้าสองตัวเนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าพื้นที่กู้ภัยมันก็มีหนามแหลมคมอะไรต่างๆควรจะต้องใส่รองเท้าไหมล่าสุดนะครับได้ใส่รองเท้านิรภัยเพื่อปฏิบัติงานแล้วนะครับ
อืม อืม ครับ
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเขาบอกว่ามันทำหน้าที่ที่หลายคนไม่คิดอะแต่มันมันมันเป็นหน้าที่ที่น่ารักมากๆนะครับก็คือในระหว่างที่มันหยุดพักมันไปเล่นกับเด็กๆซึ่งเป็นเด็กที่บาดเจ็บจากเหตุแผ่นดินไหว
<chuckles> อา ๆ ครับ
เด็กบางคนเพิ่งสูญเสียคนในครอบครัวไปสูญเสียพ่อแม่ไปกลายเป็นคนไร้บ้านนะครับมันแค่ไปนั่งเฉยๆอะแล้วก็จ้องมองหน้าเด็กๆเพื่อจะส่งสายตาว่าฉันอยู่นี่
อืมๆ อืมๆ
ฉันพร้อมจะให้กำลังใจเธอนะ
แล้วพอเด็กเห็นเขาก็มาลูบหัวมันเล่น มาเล่นกับมัน อะไรแบบนี้ เหมือนเป็นการปลอบประโลมใจด้วย
นี่คือสัตว์เลี้ยงบำบัดครับ
ใช่
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นมันเป็นภาพความน่ารักที่เกิดขึ้น